นโมมิพุทธเตจสารตานตายธรรมมิกาเตจปัสสิทธิปัสสิทวานารายปารามิสุราสิทธิพรหมนาจอินทาจะจตุโลกาธรรมพิระกกะาสมุทาผู้ตุงขัง จาสารม์พระใจยาปาศีลนิพาวันตุเตใจยาใจยาทออรณีทออรณีอุทาทิอุทาทินาทีนาทีใจยาใจยาขาคนละตนละนิใสนิไรใสเสนนนิรุราชพ้นนออรณีชัยาใจยาคำพี ประสมพีนาเขนทานาคีปีสัตย่าพูตากาลีชยัชายชาชัยาตุลน,นิมิตาโรทีชยัชายชาชัยาสิงกีสุด